สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับแนะนำพระสองรุ่นนะครับ เป็นพระเหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อกะไหล่ทองจัดสร้างไม่มากนะครับ หาได้ยากพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่หมุนนะฮะ ก็ในส่วนของเหรียญเล็กหน้าใหญ่เนี่ย ขนาดกำลังดีนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ องค์นี้เนี่ยมาในสภาพเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆแล้วก็เป็นผิวที่เรียบเนียนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เก็บไว้ได้ดีอีกหนึ่งเหรียญเลยทีเดียวนะครับ กะไหล่ทองเดิมๆนะครับนี่ฮะสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ในส่วนของกรอบทองก็เป็นงานดีนะครับ เก้าสิบ เลี่ยมอย่างดีมาเลยนะครับ ปัจจุบันมูลค่าราคาทองก็ ที่รู้ๆกันอยู่นะ ก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่ว่านี่ฮะมาดูที่เหรียญกันนะครับ นี่ฮะในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ตอกสองโค้ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ อ่ะฝากเพื่อนๆไว้อีกนิดนึงนะฮะใครยังไม่มีกล้องส่องพระไว้ใช้นะครับหกร้อยหกสิบ บาทพร้อมจัดส่งของใหม่ทุกตัวนะฮะอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันที่ผมปัจจุบันนี้ใช้งานอยู่เป็นประจำด้วยนะฮะก็เป็น เรียกว่าเอาไว้สำหรับดูพระนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเวลาไปเจอพระหรือว่า อยากจะส่องดูรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็น่าจะต้องมีกล้องส่องพระที่ สว่างเต็มวงไม่เบลอด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่เบลอด้านข้างสว่างเต็มวงนะฮะอ่ะ ในส่วนของเหรียญนะ วันนี้ครับ เปิดให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะใครที่อยากจะได้ไว้บูชานะครับ สี่หมื่นสี่พัน บาท สดผ่อนแลกเปลี่ยนได้หมดหรือชอบเท่าไหร่โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้จะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้นะครับอ่ะใครชอบทักมา และนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญมังกรคู่กะไหล่ทอง ส่วนตัวผมนะครับแบบนี้นะฮะมองว่า กะไหล่เนี่ยไม่เดิมนะฮะอ่าแต่ว่าเป็นกะไหล่ที่เนียนแล้วก็เรียกว่าแห้งไม่เหนอะหนะนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญละกันนะฮะเพราะว่าเขาจะออกทองแบบเอ่อค่อนข้างจะไปอีกโซนหนึ่งอะนะแต่ว่าด้วยความที่กะไหล่มาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์นะที่มีเสน่ห์เลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นกะไหล่ที่แห้งๆเพราะว่าถ้าเกิดการ ทำกะไหล่ใหม่เนี่ย นึกภาพนะครับเพื่อนๆเขาจะเอาเหรียญเนี่ยไปจุ่มนะครับกะไหล่ทองใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าทำกะไหล่ไม่เตรียมผิวหรือว่า ร้านที่ทำเนี่ย ไม่ไม่เรียบร้อยเนี่ย กะไหล่ทองเนี่ยเหมือนจะไปโปะซ้ำและทำให้หนานะครับก็องค์นี้เนี่ยผมมองดูว่า แห้งๆนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมโค้ดเคิร์ดตอกได้ชัดลึกหมดเลยนะครับอ่ะ ก็ในสภาพโดยรวมเนี่ย ถือว่าเป็น น่ารักน่ารักดีแล้วกันนะฮะในสภาพที่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหย่อนมากจนเกินไปนะครับก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เอาว่าพระเปล่าๆนะ สองหมื่น กว่า สามหมื่น กว่าสวยๆบวกลบนะนี่ฮะจัดส่งไปพร้อมกรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะ ผมเอา สองหมื่นส สองพันห้าร้อย รับประกันพระแท้นะครับ ทุกรายการของผมนะครับ ชอบโทรมาพูดคุยกันได้ สดผ่อนยินดีเลยครับ โทรมาพูดคุยกันได้ครับ นี่ฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เบอร์โทรเนี่ยผมขึ้นไว้ให้หน้าจออยู่แล้ว ค่ำนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ